ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับตอนนี้ ถังใหม่เอี่ยมนะเป็นถังสแตนเลสอย่างดีนะตัวนี้ กรอกน้ำอยู่ยังไม่เต็มกำลังกรอกน้ำอยู่ กรอกน้ำให้เต็มเบ้าก่อนนั้น แล้วก็ดูดน้ำ สายยางแน่นอนกว่าครับพี่น้อง <laughs> แน่นอนกว่า ไม่ต้องไม่ต้องไปกรอกแล้วสายยางแน่นอนกว่าไวกว่า พอไหลมันก็ไหลไปออกโน่นปะ ไปออกมันมีปั๊มวาล์วปิดตัวนี้ใช่ไหม โอเค เราจะไม่อีก เติมอีกนะครับ ดูเรื่องใช้แรงงานปกติไหม หมดแล้วน้ำหมดแล้ว แรงไหมได้อยู่รั่วไหม
มันอากาศมันเข้าไงเห็นป่ะพอพออุดไว้อะ พออุดไว้มันจะแรงครับน้ำไม่เต็มถังไอ้อุดมันท่อเล็กอะ
ฮะ
วิ่งไม่แรงอย่างนี้เลย น้ำไม่เต็มถัง น้ำไม่เต็มถัง
อ๋อน้ำโน่นไม่เต็ม
โอเจนไม่ถึงพี่
อ่า แรงอัดพอไหมพอ
อย่างเงี้ย
เออ
น้ำ น้ำเต็มถังแล้วเนี่ย น้ำเลยนะน้ำอ่ะ ก่อนเมื่อกี้
อืม
เปลี่ยนเปลี่ยนถัง
โปรเกมตรงไหนอ่ะ หาซื้อที่ไหนอุปกรณ์พวกเนี้ย โอเค ใช้ได้ลองเอา อ๋ออายเขาใช่ไหม โอเคได้